สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้แม่น้องหลิงก็ได้ปิดร้านอีกแล้วพี่น้อง มาเฮือนสาวแพงเนาะ เฮือนสาวแพงเพิ่นสิมีงานเนาะพี่น้อง น้องหลิงก็เลยได้มาช่วยเวียกเพิ่น ตอนนี้แม่น้องหลิงก็กำลังสิคั่วข้าวคั่วพี่น้อง คั่วข้าวคั่วช่วยสาวแพง เพราะว่าเวียกหลาย ซุมเพิ่นเวียกหลายบ่มีไผเฮ็ดเนาะ ก็เลยว่าให้แม่น้องหลิงเฮ็ดไปก่อน เฮ็ดท่า แม่น้องหลิงก็คั่วบักพริกแล้วแหละ น้องหลิงก็คั่วบักพริกแล้วแหละ แล้วนี่ก็คั่วข้าวคั่วแล้วก็สิตำเนาะพี่น้อง รอให้เขาเจ้ามาช่วย
ใช้อึ่งอ่ะ
มาแต่ทางใด
โอ้
เขยเฒ่ามาแต่ทางใดเขยเฒ่า
ได้ยินเสียงอึ่งฮ้อง
<laughs> มันมาแบบสุกแล้ว เขากำลังกิน บ่แม่นหมดบ่ มาแบบสุก มันบ่ได้ ว่าสิไปเยี่ยงอึ่ง ผัดพาลงของ ลงห้วยแดง โห ไปห้วยแดง ผัดกลับขึ้นมาทางเฮือนนายแพงอีกบัดนี้ บ่ได้หลับบ่ได้นอน มาหาเยี่ยงมันกะฝนตกเซาแล้วมันบ่ได้ติ กำลังคั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่วต้องใจเย็นๆ เนาะพี่น้อง มันจั่งงามจั่งเหลือง ต้องคนตลอด หมากพริกตัวนี้คั่วแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่กระโตกตัวนี้ ยังบ่ทันได้คั่ว คั่วแล้วก็ตำ หรือสิใส่เครื่องบด ใส่เครื่องบดเอา ก็ง่าย เพราะว่าตอนนี้แม่น้องหลิงอยู่ผู้เดียว ยังบ่ทันมีไผว่างมาเนาะ เหลืองคักขนาดพี่น้อง เหลืองพอดีเป็นตาแซ่บหอม แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก ถ่ายคลิปก่อน อย่ามาใกล้เดี๋ยวมันเหม็นเด้นี่ ยังบ่ทันสุก เหลืองคักขนาด คั่วแล้วก็ตำเนาะพี่น้องบ่มีเครื่องบด
เฮ็ดให้บ่อึ่งเพิ่นหลายโตหนึ่งได้
คั่วเสร็จเรียบร้อยกำลังตำพี่น้องได้พี่น้องมาซอย มีคนมาซอยแล้ว
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
สาวเขาเนาะเห็นมาซอย
เขามาเบิกแล้วเขาจะสงสารคือ
โฟกัส ที่เคยเฒ่า คืออะไรสองเต่านี่ปีนไปปีนมาอยู่
โอ้
ใจฮ้อนกว่าไฟ
ไฟมันว่ามันเถอะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ใจฮ้อนกว่าไฟไฟเฒ่าหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวเช้า
เขาแห้งเลย มันกระดอกกระเดียแท้ลบไปลบมาอยู่เนี่ย
ถ้าแม่นเพิ่นป้าอยู่ซื่อๆจะว่าซุกเอาได้ไป
คือปิ้งอึ่งนะพี่น้อง เคยเฒ่าเพิ่นปิ้งอึ่ง ไปก้านเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้แล่นน้ำเสียงอึ่ง พอแล้วเพราะว่าแล่นแล่นหันแล่นหนีเพราะว่าบ่ได้ซ้ำ
แลนแลนไก่อึ้ง
<laughs> แล่นไกลอึ่ง
เขาว่า
ไปไกลอึ่ง ไปไกลอึ่งอยู่
มันได้ ห้องน้ำหลังโอ้ยโอ้ยว่าซั่นโอ้ย
<laughs> โอ้ยถ่ายอยู่นี่เด้อบอกคือบ่มาเอาบ่
โอ้ย
ไปผู้ลงของ ว่าไปลัดปลากดน้ำผัดแห้งโง่ขึ้นมาอีกมาหาอึ่งฝนตกเช้าให้น้องมันกับเข้ากันจับหมดแล้ว
ไปฮอดปรากฏว่าเจอแต่ปลาตองพี่น้อง
<laughs>
เต็มอาญาเลยพี่น้องเอ้ยคนมากเลย
ปรากฏว่าบ่มีบ่ <laughs> ปรากฏว่าบ่มีมีแต่ปลาตอง
มีแต่ปลาตองปลากดบ่ได้จักโตยังวะปลาตองเต็มเลย
<laughs>
แสดงปรากฏบ่มีหยัง
เออ
มันตึกบ่ได้น้ำมันแห้งมันสะลงสะลามกะมันก็พวมไหลมาคันบ่เดิกเพิ่นบ่ท่าบัดนี้ มานาบ่าวแพง ว่ามาหาเยี่ยงอึ่งฝนผัดเซา
ไปสไตล์คนฟ้านะปังปังปังไปป้า
<laughs>
โอ้ยมันฟ้าไปมอเตอร์เวย์ ทางเด้
ข้าวก็บ่กินไปห่อเขาทั้งหน้าไปขอข้าวเขา <laughs> สิไปขอข้าวเขาแล้วลงไปฮอดคลองข่อยวะเอาเฮ้ย คันว่าลงมากินข้าวคลองผัดบ่มีไผถือน้ำ <laughs> เอาน้ำนี่ใส่กิน <laughs> แต่อยากหัว
เดือดร้อนชาวบ้านอีก
บ่มีน้ำแล้วไผก็บ่ได้ถือ ใครแต่ว่าบ่ได้อยู่เด้อ ถามหาน้ำนำไผก็บ่มีบัดนี้ โอ้ย ปรากฏสิกินน้ำในไสเนาะ กินน้ำฝนเพิ่นว่า
เออ ก็ยังน้ำ คนของไว้บ่
เห็นแต่น้ำให้หน้าและใสอยู่ ก็น้ำอันคลองมันก็ขุ่น ไปแบบบ่กล้าเกี่ยง
เอากินได้อยู่ดอกน้ำมันตกเออ
แห้งอีแนวนอนเอาคืนนี่
แห้งอะไรเหรอแห้งอยู่คูหม่องนะน้ำท่วม
มันแห้งแต่กลางเว้นแม่น
ถ้าแม่นบอกค่าเดือนหายันคนเอาก้าอยู่
แม่น
โอ้ยน้ำตามในหน้าเขาน่ะท่วมที่
ยังเต็มอยู่ได้เดี๋ยวนี้ยังเต็มอยู่
พอดีอันมันอิ่มน้ำเนาะ ให้หน้ากะ ได้กล้ารู้แล้วฝนตกมาเถอะหนา
ได้ค่าแต่บ่ไว้เสียหน้าได้จังไดน้ำมันแพง
ก็ น้ำมันแพงเหรอ <laughs> น้ำมันแพงสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่ ใครแต่ผู้มีควายเนาะ มีใครแต่ผู้มีควายเอาควายไทย
มีกล้วยกับไปหาซื้อใช้สุดใช้หน้าแบบเก่าๆแล้วมันบ่มี
<laughs> เดี๋ยวมันก็มีมาเดี๋ยวก็มีมาขาย ไผก็สิได้กล้าแต่หัวที่อยู่ดอกเพราะน้ำมันเต็มหนองหมดแหละ
ก็พ้นปีนดีปีเนาะ
ก็ว่าคนดีปีนี้ก็อันนี้มันหัวที
มาแต่ว่าตีเนาะลุง
พายุเข้าหากว่า ตั้งต่ำนะพี่น้องบ่มีเครื่องบดต้องใส่มือตำ
มาสองลูกเลย เถื่อเนาะ
ซอยกันตำ
รอบแรกกับไฟว่าจะไปตกแห้งเลยดอกเมื่อตกแห้งรอบแรก
มาหักมาขึ้นนี่แห้งตกหมดก่อน
ก็จึงคลิปน้องพี่น้อง ตำก่อน
ไปเก็บผักฮะก็มาพี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องเหลือโคกสุดท้ายตอนหน่อยเพิ่นตำ เพื่อแล้วจนแสบ ฮ้อน
พี่ แกพักเมื่อยเขาเราไพ่ก่อน
กระตุก จะมาแต่ใช้บ่าว
เก็บผักพี่น้อง
ผักค่ะนะ จะมางามแท้ ยามมัน ยามใหม่ๆป่งผู้ดีพาบ่ไก่พักก็ได้ซ้ำสิเอา งามมาเลยรอ ผักกระโดนผักติ๋ว ผักเต่าบ่ป่งเลย
เต้านะ ผักเต้าไม่มี
ผักอิหยังอันนี้
ผักไห่
กินได้บ่
ให้แก่ โอ้
แมงสร้าง
บ้านเจ้ากิน
แมงขี้ให้
งานมาเสื้อบ้านข่อย
งามมะลิผัก ผักยังลูกนี่ ผักยัง
เอาบอกเพื่อนพี่จะจับปลาใบมันจะแซ่บกว่า
โหอยู่ผักยัง ฮะ
สวัสดีลูกสวัสดีดิว
สบายดี
สบายดีบ้าลุงกันลูก
สวัสดีสบายดีสบายดีกล้องไหมลูก
ดี
เออ
<laughs> ลูกข่อยยังว่าบ่ถอง
ปลาลูก สวัสดีปลาลูกสบายดี
ยังว่าบ่ถอง
สามลิงแล้วอีกอะ
ซ้ำลิงและอัน4 ปีไปคือกัน
สบายดีป้าลุง
ผักงามมาเลยเบากับตันเพิ่นไปเก็บกับเบาแพง เก็บมาช่วยงาน
สบายดีป้าลุงจนบ่เป็นสบายดีป้าลุง
<laughs> สบายดีบ่
สบายดีพี่น้อง เอ้า เมื่อคืนยังตกโศกบ่พ่อ น้องลิง
<laughs> ยังสิมาหงายหลังอยู่ <laughs> เกือบหงายหลัง ว้าวตกคันหน้านั่นแขวข่อยจนบินย้อน <laughs> จนกลายเลขศูนย์เนาะ กำลังแบ่งผักมาหอนนี้แม่น้องหลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
เพื่อน